สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับ วันนี้วันพุธที่ 10 สิงหาคมนะครับ แน่นอนพบกันได้พุธนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์สำหรับแนวทางหวยมาเลย์กับช่องแทนเธอเธอบันเทิงหวยลาวไทยนะครับ หรือว่าแทนซักซิสรวมหวยนะครับ เมื่อวานมีมาเลย์พิเศษนะครับ ซึ่งออกวันอังคารเนาะ มาเลย์พิเศษนี้แอดแทนไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่า มันเป็นมาเลย์ที่ไม่ปกติเท่าไหร่นะหมายความว่าคือเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะออกแล้วเวลาคิดคำนวณก็ ไม่ค่อยจะมี นะ ผลเมื่อวานนี้ออก 30565 คงที่มาหมดเลยคงที่ 0569 นะครับสำหรับหวยมาเลย์ มาหมด 056 เลย วันนี้เด่นได้ออกมาเด่นนะครับ 50 นะครับ มากับ 2146 5มา50นะครับ52 51 54 56 0มา02ครับ01นะครับ04 06หลักร้อยนะครับใส่3นะ350ตัวเมื่อวานเลย มาเลย์วันพุธนะเคย เอามาเลย์วันอังคารออกแบบ3ตัวเลยนะ ไม่มามันก็จะมาตัว2ตัวมันมาแน่นะโดยสถิตินะครับโดยสถิติ อะไร354 350นะครับ352 351 354 356แล้วก็ไป302 301นะครับ304 306ถ้าแอดมินจะ3หลักร้อยอาจจะให้เด่น5นะหมายความว่าเน้นไปที่5นะครับ50มันจะเป็นตัวเดิมเหรอ เอาไป50นะครับ52 51 56ก็สวยนะเอาไป4ตัวไหนๆก็เน้น5แล้วเนาะ350นะครับ352 351 356ครับ สำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะครับวันพุธที่10สิงหา ก็ขอให้โชคดีครับก่อนหยุดยาวเนาะเผื่อจะมีเงินเดินทางกันไปหาญาติพี่น้อง วันแม่นะครับก็ไปกลับแม่กันเอาเงินไปให้แม่นะครับเอามาดูสถิตินิดหนึ่งมาดู ที่ลงโปรไว้นะครับดูว่า3กับ5มันเป็นยังไง ดูตาราง อันนี้คือตารางมาเลนะครับ ดู 3 กับ 5 นะ ชัดเจนมากนะตั้งแต่งวด 17 50 51 73 นะครับ 54 85งวดที่ 21 ออก 05 25 22 63 23 33 24 53 39 25 05 65 ระหว่าง 3 กับ 5 เนี่ย เห็นไหม วันนี้จับ 3 ไว้หลักร้อยด้วยเมื่อวานมาเลยวันพุธนะครับ 305ขอโทษเมื่อวานมาเลยวันอังคาร 305 มาเลยวันอังคารงวดดูตรงนี้นะครับ อังคารที่ 2 นี่ออก 405 เนาะ วันต่อมามี 3 เนี่ยแล้วจับ 3 ไปหลักร้อย เพราะว่า 3 เนี่ย 1 งวด 2 งวดเนี่ย 3 งวด 4 งวดตรงนี้นะครับ มา 3 ไหล 3 หมดเลย 3 กับ 5 มาตัวหนึ่งแอดว่า แน่นอนนะ ฟันธงได้ไหมฟันธงไม่ได้นะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร เพราะฉะนั้นก็ดูตามสถิติไปนะ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับ แนวทางนะครับ หวยมาเลวันนี้นะครับ ก็โชคดีครับ